ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครเนาะเลโจกันบ้างนะครับนะ โดยตัวละครเลโจครับผมนะจะเข้ามาในเซิร์ฟ global ในวันที่ 18 มีนาคมนี้นะครับ ตัวละครตัวนี้จำเป็นต้องเปิดหรือไม่สามารถใช้กับคอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับผมนะคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ และเช่นเดิมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมตัวเลโจนะครับผมนะจะมาในฐานะนะครับผมตู้กาชาทั่วไปนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยตัวของน้องแกครับผมนะจึงสามารถเปิดหาได้ครับผมนะถึงแม้จะหมดในช่วงของ pick up ตู้กาชาไปแล้วก็ตาม แต่ตัวละครตัวนี้ครับผมก็มีจุดเด่นที่ถือว่าน่าสนใจมากในเรื่องของ skill นะครับนะที่ต้องบอกว่ายังไม่มีใครมี skill แบบน้องกันเลยครับดังนั้นนะครับผมนะเรามาดูในส่วนของ skill ของน้องแกดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง โอเคครับ โดยตัวของเลโจครับผมจะเข้ามาในฐานะตัวละคร striker นะครับนะ ตำแหน่ง support ครับผมกระสุนฟ้าเกาะเหลือง ในเมืองสีแดง กลางแจ้งสีเขียว และก็ในอาคารสีเหลืองครับ จุดเด่นของตัวละครตัวนี้ครับผมมาก็ตรงที่ในส่วนของ skill แหละนะเดี๋ยวขอปรับให้เป็นในส่วนของสูงสุดก่อนเลยนะครับ โดยตัวของเลโจครับผมก็จะมีในส่วนของ E skill นะครับผมตามนี้เลย ก็คือค่า cost 3นะทำการโจมตีเป้าหมายศัตรู1ตัวนะครับผมนะความเสียหาย 116% ครับจากนั้นจะได้ในส่วนของเอฟเฟกครับผมเสริมพลังนะครับผมความเสียหายให้กับในส่วนของสถานะนะครับผมนะหนาวสั่นและก็พิษครับเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับนะถ้าเกิดเป้าหมายครับผมมีเอฟเฟกประเภทหนาวสั่นนะครับผมหรือพิษนะก็จะได้เอฟเฟกครับผมขั้นต้น buff อีกทีนึงนะครับนะโดยเอฟเฟกหนาวสั่นนะครับผมนะจะลดเวลาส่งผลต่อครั้ง ก็คือประมาณว่าปกติเนี่ยหนาวสั่นเนี่ยจะ dot ประมาณเกือบ2 วินะครับผมนะเกือบ2 วิกว่าๆนะครับผมนะก็จะลดลง 31% นะครับผมนะ 31.8% ครับตรงส่วนนี้ทำให้ช่วงเวลาการ dot หนาวสั่นตรงส่วนนี้ก็จะไวขึ้น และก็ต่อมาครับผมในส่วนของพิษครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่เวลาพิษจะเด้งขึ้นมานะครับนะก็จะเพิ่มไปถึง 53% นะครับนะแน่นอนครับผมว่าก็ตัวส่วนนี้จะส่งผลสูงสุดก็คือครั้งละ2 วินะครับผมนะสูงสุดได้ถึง 6 ครั้งด้วยกันนะครับดังนั้น skill ของตัวเลโจครับผมก็เลยค่อนข้างจะพิเศษไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่นะตรงส่วนนี้นะ โอเคนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวของ skill เลโจเนี่ยไปโดนเป้าหมายครับผมที่ไม่มีสถานะหนาวสั่นหรือพิษเลยนะครับผมนะ damage ก็อยู่แค่ 116% แค่นั้นสั้นๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเล่นตัวเลโจต้องบังคับให้เล่นในส่วนของสถานะหนาวสั่นหรือพิษตามไปด้วยนะครับ มาต่อในส่วนของ normal skill ครับผมนะทุกๆ 30 วินะครับผมนะจะ buff เพิ่มโจมตี 45% ครับผมส่งผลนาน 20 วินะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของ Passive ครับผมก็จะเป็นการเพิ่มโจมตีให้มากขึ้น และก็ skill รองนะครับผมนะเมื่อมีการใช้ skill ครับผมนะจะได้รับการฟื้นฟูค่าคอร์ส 1,861 ครับผมระยะเวลา 5 วินะครับ โดยส่วนรวมแล้วครับผมนะตัวเลโจครับผมก็ถือว่ามี skill ที่ดีนะอย่างไรก็ตอนกดใช้ skill ครับผมค่าคอร์สก็จะเด้งกลับขึ้นมา อาจจะไม่เท่ากับที่จ่ายไปหรอกนะ แต่ก็ถือว่าชดเชยตัวส่วนนี้ได้ดีหนึ่งมันช่วยให้เราครับผมเวลาเรามีการกดในส่วนของพวก skill drop ต่างๆนะครับนะแต่ก็ได้แค่2ชนิดนะก็คือหนาวสั่นกับ พิษเท่านั้นนะครับนะยังไม่มีในส่วนของพวกสถานะเผาไหม้นะครับผมนะตรงส่วนนี้หรือไฟฟ้าช็อตตามขึ้นมา อนาคตน่าจะมีตรงส่วนนี้แต่คงต้องรอดูตัวต่อไปไปก่อนนะ ตัวละครเลโจก็จะเอามาแหละครับผมเอามาเล่นกับตรงส่วนนี้เป็นหลักเลย โอเคนะครับนะ ตัวของเลโจสามารถเอาไปเล่นกับใครได้บ้างครับ ตอนนี้โหดๆสุดๆเลยนะครับนะก็จะเล่นได้แค่ตัวของซารินะครับผมนะซาริชุดว่ายน้ำนะครับก็คือคนนี้นะ นี่ครับผมนะเพราะซาริเนี่ยก็จะเล่นในส่วนของ skill หนาวสั่นนะครับผมนะไก่ตัวนึงครับผมก็จะเป็นตัวของมารินะนะครับผมนะกี่เผานะครับนะซึ่งตัวมารินะกี่เผาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เล่นในส่วนของสถานะพิษเป็นหลักนะครับ นี่นะครับนะสองคนนี้ครับผมนะหลักๆที่เล่นอยู่ณปัจจุบันนี้ ในส่วนของคอนเทนต์นะครับผมนะคอนเทนต์นี่ก็จะเอาไปเล่นในส่วนของบอสคล็อกมานะครับผมก็คือเป็นบอสไต่หอนะ ที่จะใช้งานในอนาคตนะครับนะ แป๊บหนึ่งนะอยู่ไหนว่าเลโจ <laughs> หาแป๊บหนึ่งนะอ่ะเจอละโอเคครับนะก็คือหลักๆครับผมจะเอาไปลงในส่วนของบอสคล็อกมาเป็นหลักนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยบอสคล็อกมาต้องใช้สถานะ DoT นะครับผมนะซึ่งตัวของเลโจก็ทำให้ DoT ครับผมแรงขึ้นทำให้เราสามารถตีบอสได้ง่ายขึ้นตัด step ไป ในส่วนของ skill ครับผมที่จำเป็นต้องอัพนะครับผมหลักๆเลยก็จะมีแค่2 skill ครับก็คือ EX skill นะครับผมกับ skill รองเท่านั้นนะเพราะว่าจะเพิ่มในส่วนของการเร่งค่าคอร์สให้เราไม่เสียจังหวะมากเกินไป แล้วก็ skill นี้จะส่งผลครับผมในส่วนของเอฟเฟกที่เสริม damage ตามไปด้วย ดังนั้นตัวของเลโจครับผมจึงจำเป็นนะครับผมนะต้องอัพ skill นี้สอง skill เป็นหลัก ส่วนในเรื่องของการอัพปืนอัพดาวครับผมนะตัวของเลโจนะถ้าเกิดปลดปืนซอนะครับผมนะจะได้เรื่องของพลังโจมตีที่สูงขึ้น และก็อัพดาวก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มความเหมาะสมด้านสถานที่ ดังนั้นตัวเลโจเลยมีความจำเป็นครับที่ต้องอัพในส่วนของอัพปืนหรืออัพดาวขึ้นมา ตัวละครตัวนี้สามารถใช้งานได้ตั้งแต่3ดาวกันแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดในส่วนของความจำเป็นกันดีกว่านะครับนะเลโจจำเป็นต้องเปิดไหม โอเคครับ อย่างแรกเลยครับผมตัวเลโจต้องบอกเลยครับว่ามี L2D ที่ถือว่าสวยมากๆนะ ก็ถือว่าเป็นจุดขายจุดหนึ่งครับผมของน้องแกกันเลยก็ว่าได้ ดังนั้นครับผมนะใครที่อยากจะสะสมตัวละครครับผมตัวละครตัวนี้ก็ไม่น่าพลาดนะ ในส่วนของการใช้งานนะครับผมนะก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะเฉพาะทางมากๆก็คือบอสครอกมานะครับนะ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะผ่านบอสให้ง่ายขึ้นนะครับย้ำว่าต้องผ่านง่ายขึ้นนะก็สามารถมีเลโจเป็นตัว support ที่ดีมาก แต่การที่น้องแกเป็นตัวละคร 3 ดาวนะครับผมบวกกับคอนเทนต์คอกมามันไม่ได้เพชรนะครับนะก็เลยอาจจะทำให้หลายๆคนประมาณว่าเอองั้นผ่านก็ได้ไม่เอาก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับนะแต่ถ้าตัวละครตัวนี้ครับผมนะถ้าเกิดเราซีเรียสก็จัดไปแต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็ปล่อยไปก่อนบอสคอกมานะครับผมนะจะมาหลังจากอีเวนต์ของช่วงมาริไอดอนนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็น่าจะประมาณช่วงเดือนเมษายนนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนเมษาเราถึงจะได้ใช้งานตัวละครตัวนี้อย่างจริงจัง <laughs> มาดูในส่วนของ skill กันนิด โอเคมาเริ่มกันเลยครับโดยอย่างแรกเราก็จะทำการใช้ตัวของ CR ลดค่า cost นิดนึงก่อนนะครับนะ จากนั้นครับผมก็ใช้ตัวของซารีนะครับนะทำการโจมตี เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมในส่วนของ skill dot กันนะครับนะ อันนี้ก็คิดเสร็จแล้วนะครับนะ dot จะขึ้นมานะครับผมนะตอนเท่าไหร่นะ ขึ้นมาตอน18นะครับนะ dot ได้อีกทีหนึ่งตอนไหนครับ โอเคครับนะประมาณเกือบ4วิครับนะจะขึ้น1ทีนะครับนะทีนี้ตามด้วยตัวของ เลโจครับ โอเคนะครับนะ มาดูกันนะครับดอทต่อไปครับผมจะไวขึ้นไหนตอนแรก4วินะครับนะตอนนี้ก็จะไวขึ้นแล้ว ครั้งแรกที่6วินะครับนะก็แปลว่าครั้งต่อไปก็น่าจะดอทตอนประมาณ3วิกว่าๆนะ ประมาณตอนเหลือ3วินะครับนะ ใช่ครับผมก็ไวขึ้นนะครับนะอย่างที่เห็นเลยนะ ก็โอเคครับนะมันทำให้ช่วงดอทของเราไวขึ้นนะ มารออีกรอบนึงนะครับนะเดี๋ยวขอก๊อป skill อีกทีนึงนะ
あなたの
แล้วก็เดี๋ยวมาใช้ skill ครับผมของตัว เลโจครับผมมาดูซิว่าค่า cost จะไวขึ้นแค่ไหนกันบ้างนะครับนะ
本気を思うか。
อ่ะอันนี้คือผมในส่วนของ skill นะครับผมนะความไวก็จะประมาณนี้นะ ปึ๊บ พอใช้เสร็จปุ๊บครับผมจะพุ่งขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะความไวของ skill ของเลโจนะครับนะก็ส่งผลครับผมทำให้ค่า cost ตรงส่วนนี้เด้งขึ้นไวขึ้นตามที่เห็นเลย
意外で
ก็รวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ support ครับผมในฐานะของตัวเองที่เหมาะสมดี เพราะว่าน้องแกก็ทำหน้าที่ได้ดีนะ อย่างน้อยก็มี skill เร่งค่า cost ครับนะแล้วก็ยังมีเรื่องของ skill ที่ช่วยในเรื่องของการเสริม DoT อีกทีหนึ่งแต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงครับผมเพราะว่า buff เสริมความเสียหายของน้องแกส่งผลนานแค่ 15 วิเท่านั้น นะดังนั้นครับผมนะมันก็ต้องดูช่วงของจังหวะการใช้งาน ให้เหมาะสมด้วยนะ ก็คือประมาณว่า skill ของเราอ่ะต้อง DoT ให้ถึงช่วงเวลาด้วยนะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ อันนี้มันยาวถึง 40 วิเลยครับนะ ดังนั้นเนี่ยเติมได้เรื่อยๆเลยหลักๆ เรียกว่าเซาที่ใช้1ทีเนี่ยเลโจสามารถเติมได้เรื่อยๆเลย อ่ะก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับตัวของเลโจนะครับนะถูกใจแค่ไหน โดยส่วนตัวแล้วนะครับนะตัวละครตัวนี้ของผมก็ถือว่าเป็นตัว support ที่ดีอยู่นะแต่ถ้าเกิดถามว่าจะให้โดนการันตีตัวนี้ไหมก็ต้องบอกว่าคงต้องคิดดูอีกนิดนึง ต้องดูในส่วนของตู้กาชาของตัวของคิสกิ ถ้าเกิดคิสกิผมออกไวนะครับผมนะก็โอเคก็อาจจะข้ามไปรอหลุดดีกว่า หรือถ้าเกิดออกโกนใกล้การันตีก็อาจจะเอาน้องแกกลับบ้านไป อันนี้ก็คงต้องรอดูในส่วนของตู้กาชาหน้างานอีกทีนะครับ แต่ต้องยอมรับ L2D ผ่านเลยครับ อ่ะโอเคครับ วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ